ความโกรธทำให้เกิดความร้อน ความสิ้นโลภ สิ้นโกรธ สิ้นหลง นั้นแม้เราจะยังไม่บรรลุถึง แต่ถ้าใช้ปัญญาพิจารณา ก็ย่อมจะเห็นว่า ถ้าบรรลุถึงเมื่อใด ย่อมจักมีความสุขสูงสุดเมื่อนั้น ทั้งนี้ก็โดยใช้ปัญญาคิดเปรียบเทียบให้แยบคาย ก็ให้มีใจตนเองนี่แหละ เป็นจุดสำคัญ พิจารณาให้เห็นจากใจตนเองนี่แหละ ดูให้รู้ว่า เวลาเกิดความโลภ ความโกรธ หรือความหลงก็ตาม ใจมีความสุข หรือว่ามีความทุกข์ ดูให้เห็นชัดเจนตามความจริงเถิด แล้วก็จะยอมรับว่าเป็นทุกข์ ไม่ได้เป็นสุขเลย ความโลภเกิดขึ้นก็เป็นทุกข์ ร้อนรนอยู่ด้วยความปรารถนา ต้องการที่จะได้มีสิ่งทั้งหลาย อันตนยังไม่ได้มีอยู่ ตัวอย่าง เมื่อเห็นใครเขามีของสวยงาม เกิดความโลภ อยากจะหามาเป็นของตนเองบ้าง ความร้อนที่จะไม่เกิดขึ้น ย่อมไม่ได้ความร้อน ย่อมเกิดขึ้นในใจที่โลภแสวงหาอย่างแน่นอน มากน้อยตามความปรารถนา ต้องการรุนแรงเพียงไหน โลภมากก็ร้อนมาก ทุกข์มาก เพราะต้องทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจมาก เพื่อจะให้ได้มา ซึ่งสิ่งที่จะสนองความปรารถนา ต้องการคือความโลภของตน ความโกรธก็เช่นกัน เกิดขึ้นเมื่อใด ให้ความร้อนเมื่อนั้น โกรธมาก ร้อนมาก โกรธน้อย ร้อนน้อย ลงว่าความโกรธขึ้น แล้วความปกติแห่งจิตใจ ย่อมมีอยู่ไม่ได้ จิตใจต้องวูบวาม หวั่นไหว ไปตามอำนาจแห่งความโกรธ ถึงแม้บางทีจะสามารถควบคุมความโกรธไว้ ไม่ให้ปรากฏออกมา สู่ภายนอกได้ แต่เมื่อปรากฏอยู่ในใจ ก็ต้องให้ความร้อนแก่ใจ อย่างไม่ต้องสงสัย ถ้าสามารถควบคุมใจ ไม่ให้มีความโกรธเท่านั้น จึงจะสามารถ ทำให้ความร้อน อันเกิดจากความโกรธไม่เกิดได้ แต่ถ้าแสดงความโกรธแต่เพียงภายนอก คือเพียงทางกายวาจา โดยไม่มีความโกรธปรากฏอยู่ในใจ ความร้อนก็จะไม่เกิดขึ้น ความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้น อาจพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง เช่น เวลาไม่โกรธ แต่แสร้งทำท่า ทำท่าขู่เด็ก เพื่อให้เด็กตกใจ กลัว หรือทำให้กลัวจริงๆก็ตาม ใจจะไม่ร้อน ไม่เกิดทุกข์ ในทางตรงกันข้าม เวลาโกรธใครขึ้นมา แต่แสดงออกไม่ได้ อาจจะรู้ว่าเป็นการไม่สมควร หรือกลัวอำนาจอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ตามต้องแสดงเห็น แสดงออกอย่างสุภาพ ราบเรียบ พูดจาก็ไพเราะ เรียบร้อย กิริยาท่าทางก็สงบเยือกเย็น ขณะที่ใจพลุกพล่าน ด้วยความโกรธ เวลาเช่นนั้น เป็นเวลาที่เป็นทุกข์ เป็นร้อน อยู่ภายในใจอย่างแน่นอน ต่อให้น่าจะยิ้มแย้ม หรือกำลังจะหัวเราะเบิกบานก็ตาม แต่เมื่อใจมีความโกรธ อยู่แล้ว ต้องหนีความร้อนไม่พ้น การแสดงออกภายนอก ช่วยให้ความร้อนหมดสิ้นไปไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตาม หากการแสดงออกภายนอก เป็นการสะกดกั้น เพื่อให้ความโกรธในใจ ลดน้อยถึงดับลง โดยที่เจ้าตัว รู้จุดมุ่งหมายแห่งการแสดงออกอย่างเยือกเย็นของตนดี เช่นนี้ ก็ย่อมให้ผลดีได้ คือย่อมทำให้ความโกรธลดลงได้เร็ว ดับลงได้เร็ว ไม่เพิ่มความรุนแรง เหมือนเมื่อปล่อยให้การแสดงออกทางกายวาจารุนแรงไปพร้อมกับ ที่ความโกรธความแรงเกิดขึ้นในใจ เมื่อใดความโกรธลดลง ความร้อนก็จะลดลงเมื่อนั้น ความสุขย่อมเกิดขึ้นแทนที่ ความโกรธน้อยเพียงไร ความร้อนก็น้อยเพียงนั้น ความโกรธมีอยู่มากเพียงไร ความร้อนก็จักมีอยู่มากเพียงนั้น สิ้นโลภ สิ้นโกรธ แม้ยังไม่เด็ดขาดสิ้นเชิง ก็จะได้พบความสุขเป็นอันมากได้แล้วครับ ทุกข์เพราะคิด ใจปุถุชนคือ ผู้ยังไม่บรรลุมรรคผลนิพพาน ทุกคนย่อมมีกิเลสความเศร้าหมอง มากบ้าง น้อยบ้าง กิเลสคือความโลภ โกรธ หลง เครื่องทำความเศร้าหมองนี่แหละ เป็นเหตุทำความเศร้าหมองให้เกิดแก่ใจ ที่ว่าให้ดูที่ใจตนเอง และแก้ความทุกข์ที่ใจตนเอง ก็คือให้แก้กิเลสที่ใจตนเองนั่นแหละ ถ้ากิเลสคือโลภ โกรธ หลง มีมากความคิดในใจตน ก็จะเป็นเหตุให้เป็นทุกข์มาก ถ้ากิเลสคือโลภ โกรธ หลง มีน้อย ความคิดในใจตนก็จะเป็นเหตุให้เป็นทุกข์น้อย ท่านผู้ปราศจากกิเลสแล้ว ท่านจึงมีความคิดที่ไม่เป็นเหตุให้ทุกข์เลย แสดงให้เห็นว่า ไม่ใช่ไม่ให้คิด ทุกคนยังต้องคิด พระพุทธองค์ก็ยังทรงคิด พระอรหันตสาวก ทั้งหลายท่านก็ยังคิด แต่ความคิดของท่านไม่ได้เป็นเหตุแห่งความทุกข์ ทั้งนี้ก็เพราะความคิดของท่านปราศจากกิเลสเจือปน ขออย่าได้ลืมว่า ก่อนแต่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า หรือพระอรหันต์เจ้า กิเลสก็มีอยู่ในพระหฤทัย และในใจของทุกพระองค์ทุกท่าน เช่นเดียวกับปุถุชนทั้งหลาย คือเราทั้งหลาย นั่นเอง แต่เพราะพระพุทธองค์ทรงใช้ปัญญาอุตสาหะ ภาคเพียร ขัดกิเลสในพระหฤทัย หรือพระอรหันตสาวก ท่านก็ใช้ปัญญาอุตสาหะภาคเพียร ขัดเกลากิเลสในใจ ให้คอยลง ลดน้อยลง จนกระทั่งถึงหมดสิ้นไปอย่างสิ้นเชิง จึงทรงเป็นและเป็นผู้พ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิง ไม่มีประเดี๋ยวสุข ประเดี๋ยวทุกข์ เช่นพวกเราซึ่งยังเป็นปุถุชนทั้งหลาย ตัวอย่างของพระพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวก เป็นเครื่องชี้ชัดว่า ปุถุชนเป็นอรหันต์ได้ เป็นอรหันต์ก็เกิดจากปุถุชนนั่นเอง นี่ไม่ได้หมายความว่าให้มุ่งมั่นจะเป็นอรหันต์กัน แต่หมายความว่าผู้มีความทุกข์ทั้งหลายทุกคน สามารถจะนำความทุกข์ของตน ให้ลดน้อยจนถึงหมดสิ้นไปได้ ไม่ใช่ไม่ได้ ขอเพียงแต่ให้พยายาม ใช้ปัญญา ใช้เหตุผลที่ถูกที่ควร มีมานะภาคเพียร ขัดเกลาจิตใจของตน ให้ความคิดที่ไม่ชอบ ที่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ หมดสิ้นไป เมื่อใดความคิดไม่ชอบหมดสิ้นไปจากใจ ความทุกข์ความเศร้าหมองหมดสิ้นไป มากน้อยเพียงใด ความคิดชอบก็จะเกิดขึ้นแทนที่ ความสุขความผ่องใสก็จะเกิดขึ้น เป็นใจที่มีความสุขความแจ่มใสมากน้อยเพียงนั้น ถ้ายังทำความคิดผิด ความคิดที่ไม่ชอบ ให้ลดน้อย ถึงหมดสิ้นไปไม่ได้ ความคิดถูก ความคิดชอบ ก็จะมีอยู่ไม่ได้ ต้องไล่ความคิดไม่ชอบออกจากใจเสียก่อน เพื่อทำความคิดชอบให้เกิดขึ้นได้ เมื่อต้องการจะต้มน้ำให้เดือด ก็จำเป็นจะต้องใช้ความร้อน ขับไล่ความเย็น ให้หมดจากน้ำก่อน ต่อจากนั้นจึงจะสามารถทำความร้อนให้เกิดขึ้นในน้ำนั้นได้ น้ำจึงจะเดือดได้ ฉะนั้นจึงควรระวังความคิดของตนเองให้ดีที่สุด อย่าได้ว่างเว้น จะนั่งนอนเดินยืนระวังไว้ ร้อนมาก ร้อนน้อย เพราะความคิดให้รู้ให้ระงับยับยั้งในทันที อย่าได้ลังเลสงสัยว่า ความทุกข์ร้อนที่เกิดในใจตนนั้น มีทางจะเกิดเพราะผู้อื่น หรือเพราะเหตุอื่น ทางเช่นนั้นไม่มีเลย ไม่มีอย่างเด็ดขาด จะมีก็เพราะหลงคิดกันไปเอง อย่างไม่ใช่ปัญญาเท่านั้น มีวิธีง่ายๆอยู่อีกวิธีหนึ่ง ที่จะพิสูจน์ยืนยันว่า เราเป็นทุกข์เพราะความคิดจริงหรือไม่ ก็คือ ให้นึกดูว่าเมื่อนอนหลับ แม้จะหลับไป หลังจากได้รับฟังเสียง ที่ไม่ถูกหูไม่ถูกใจมาแล้วอย่างมากก็ตาม ความทุกข์คือความโกรธความไม่ชอบใจมีอยู่หรือไม่ ก็จะยอมรับว่าไม่มี ที่ไม่มีก็เพราะขณะหลับ เราไม่ได้คิด เมื่อไม่คิดด้วยกิเลสก็ไม่ทุกข์ ความจริงเป็นเช่นนั้นครับ ความสบายใจสำคัญที่สุด คนเรานั้น ความสบายใจสำคัญที่สุดกว่าอะไรทั้งหมด คนจน ที่สบายใจ ก็สบายกว่าคนมั่งมีที่ไม่สบายใจ แม้กระทั่งคนเจ็บคนป่วย ที่ใจสบายก็สบายกว่าคนสุขภาพดีที่ใจไม่สบาย เป็นความจริงเช่นนี้ จริงๆดูเผินๆเหมือนจะไม่จริง คนส่วนมากคิดว่าเป็นคนมั่งมีสบายกว่าคนจนแน่นอน เป็นคนไม่เจ็บไม่ป่วย สบายกว่าคนเจ็บคนป่วยแน่ แต่ถ้าพิจารณาให้ลึกซึ้งจริงๆแล้ว ไม่เป็นเช่นนั้น ความสบายหรือไม่สบายที่แท้จริง อยู่ที่ใจดวงเดียว ไม่ได้อยู่ที่อื่น คนมั่งมีเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ที่มีปัญหาด้านอื่น และไม่สามารถทำใจ ให้สงบสบาย ยอมรับปัญหานั้น อย่างมีธรรมะได้ จะเป็นคนมีความสุขไปไม่ได้เป็นอันขาด ขณะที่คนยากจน คนจนแต่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุข คนมั่งมีแต่เดือดร้อนวุ่นวายด้วยความทุกข์ที่มีอยู่ไม่น้อย ขณะคนที่เจ็บป่วยบางคน ที่รู้เท่าทันธรรมดา ของชีวิต สามารถทำใจให้เป็นสุขสงบได้นั้น คนที่มีสุขภาพทางกาย เป็นปกติหลายคน ร้อนรนเหมือนคนเจ็บหนักใกล้จะตาย เช่นนี้มีไม่ใช่น้อย จึงควรพิจารณาให้เข้าใจ และเห็นจริง เพื่อจะได้ไม่นึกไปผิดๆว่า เมื่อตนเป็นคนจน ตนก็ต้องเป็นทุกข์ หรือคิดว่า เมื่อตนเป็นคนมีเงินทองแล้ว จะต้องเป็นสุข สุขทุกข์ไม่ได้อยู่ที่ไหนอื่น แต่อยู่ที่ใจเท่านั้น อยู่ที่ใจจริงๆ ทำใจให้เป็นสุข ทำใจให้สบาย ทำได้เมื่อไร เมื่อนั้น ไม่มั่งมี ก็ยิ่งกว่ามั่งมี มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอยู่ ก็จะเหมือนมีสุข พลานามัยที่สมบูรณ์ยิ่งกว่าใครทั้งหลายเป็นอันมาก ทำใจให้เป็นสุขไม่ใช่ง่าย แต่ก็ไม่ยากจนพ้นวิสัย ทุกคนที่เชื่อว่าตนสามารถทำตนให้มีใจเป็นสุขได้ มีทางจะทำได้ด้วยกันทั้งนั้น ขอให้มั่นใจและปฏิบัติดำเนินไปในทางนั้นเถิด อะไรหรือที่ตนปรารถนานอกไปจากความสบายใจ ที่ว่าอยากมั่งมีเงินทองก็เพื่ออะไรเล่า เพื่อความสบายใจนั่นเอง ที่อยากเป็นใหญ่เป็นโต มียศถาบรรดาศักดิ์ ก็เพราะเพื่ออะไรเล่า เพื่อความสบายใจนั่นเอง ที่อยากไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็เพื่ออะไร ก็เพื่อความสบายใจนั่นเอง คิดให้ดีเถิด ที่ทำอะไรต่อมิอะไร ก็ร้อยแปดพันประการ ก็ล้วนเพื่อความสบายใจของตนทั้งนั้น แต่ที่ไม่มีกี่คนที่สบายใจก็เป็นเพราะไม่รู้จริงว่าความสบายใจเกิดจากอะไร จะได้มาอย่างไร ความสบายใจไม่ได้เกิดจากลาภยศสรรเสริญสุขภายนอก ที่จริงคำที่ใช้ก็บ่งชัดอยู่แล้วว่า เกิดจากภายในคือใจ วัตถุทั้งหลายภายนอกไม่อาจนำเข้าไปเป็นสมบัติภายใน ที่จะนำให้เกิดความสบายใจได้อย่างแน่นอน ความสบายใจเป็นเรื่องของภายในโดยแท้ สิ่งที่จะนำไปไว้ในใจได้ ไม่ใช่วัตถุสิ่งของ แต่เป็นธรรมและกิเลส ถ้านำธรรมเข้าไปไว้ในใจมาก ความสบายใจก็มีมาก ถ้านำกิเลสเข้าไปไว้มาก ความไม่สบายใจก็มีมาก นำกิเลสคือโลภโกรธหลง ออกเสียจากใจให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ ความสบายก็จะมีมากเท่ากับ การลดน้อยของกิเลสทั้งสามนั้น พยายามลดกิเลสเสียทุกอย่าง ซึ่งถ้าคิดว่าทำได้ยากก็เหมือนยาก ถ้าคิดว่าง่ายก็คือง่ายจริงๆ เรื่องของเราเองไม่ใช่เรื่องของใครที่ไหน ถ้ารู้ถูกเชื่อถูกก็ย่อมทำได้ อยากสงบสบายใจจริงๆ จะทนทำสิ่งที่ก่อความทุกข์ความร้อนได้หรือ ไม่ขาดปัญญาจนเกินไปทุกคนต้องไม่ทำ เมื่อกิเลสเป็นความทุกข์ร้อน หรือเป็นเครื่องเศร้าหมองใจ จะพยายามเลี้ยงดูรักษาให้เจริญงอกงามทำไม ไม่รู้หรือว่าโลภโกรธหลงเป็นทุกข์ น่าจะรู้ด้วยกันทุกคน เพราะโลภ ก็ใจร้อน ร้อนกระวนกระวาย ที่จะแสวงหาให้ได้ เวลาโกรธก็ร้อน เวลาหลงก็ไม่รู้เรื่อง รู้ราวอะไรเลย ทำผิด ทำถูก ดังนั้นจึงพยายามกำจัดสิ่งที่เป็นกิเลสให้เต็มความสามารถ จึงจะสมกับเป็นผู้มีปัญญาครับ มีรักย่อมมีทุกข์ พระพุทธเจ้า ตรัสความจริงไว้ประการหนึ่งว่า ผู้ใดมีรัก ผู้นั้นมีทุกข์ อาจมีเป็นอันมากที่ไม่เคยนำ พระพุทธดำรัสตัดเตือนนี้ไปพิจารณา จึงไม่ได้รับประโยชน์ จากพระพุทธดำรัสนี้ สำหรับผู้ที่นำไปพิจารณาย่อมเห็นจริง แม้เพียงสมควรว่าที่ตรัสไว้เป็นความจริง ทุกคนได้รับความทุกข์ เพราะมีความรักด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีปุถุชนใดเลยที่ไม่มีความรัก ดังนั้นจึงไม่มีปุถุชนคนใดเลยที่ไม่เป็นทุกข์เพราะความรัก ความรักนั้น มีได้กว้างขวาง รักมนุษย์ รักสัตว์ รักวัตถุสิ่งของ จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะพ้นจากความรักโดยสิ้นเชิง นอกเสียจากจะเป็นผู้บรรลุมรรคผลนิพพานแล้วเท่านั้น ปุถุชนทุกคนยังมีความรัก พ่อแม่ พี่น้อง ลูกหลาน มิตรสหาย ต่างเป็นที่รักของกันและกัน จึงต่างเป็นทุกข์ของกันและกัน ลองคิดดูจะเห็นจริงว่า ถ้าไม่มีความรักแล้ว จะไม่มีความทุกข์ นึกถึงความตายของใครสักคนหนึ่ง ขณะที่คนหนึ่งเศร้าโศก เสียใจ แทบจะตายตาม อีกคนหนึ่งไม่รู้สึกหวั่นไหวไปด้วยเลย นั่นเป็นเพราะอะไร ไม่ต้องคิดมาก ก็จะได้คำตอบที่เป็นความจริง เพราะผู้ตายเป็นที่รักของคนที่เศร้าโศกเสียใจนั้น แต่ไม่ได้เป็นที่รักของผู้ไม่ได้รู้สึกรู้สมอะไรเลยกับการตายของเขา แม้ไม่ใช่การตายของมนุษย์ เป็นเพียงการตายของสัตว์เดรัจฉานเล็กๆก็เถิด ก็ยังมีเศร้าเสียใจ ถ้าเป็นเด็กบางคนถึงกับร้องไห้ ทำนองนี้มีปรากฏเสมอ ลูกหมา ลูกแมว หรือลูกเป็ดลูกไก่เล็กๆตายไปสักตัว เจ้าของซึ่งบางทีก็เป็นทารกเล็กๆเหมือนกัน ร้องไห้เสียใจเป็นหนักหนา ความทุกข์แสดงออกอย่างเห็นได้ชัด ก็เพราะความรักแท้ๆ เกี่ยวกับวัตถุสิ่งของก็เช่นเดียวกัน บางทีแก้วแตกสักใบก็เสียใจเสียดายเป็นอันมาก ถ้าหากแก้วใบนั้นเป็นที่รัก ถ้าไม่เป็นที่รักแล้ว แม้จะแตกจะหักจะหาย ก็ไม่รู้สึกเสียดาย ตัวอย่างก็เห็นง่ายๆ คือ เมื่อเป็นของของคนอื่นตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แม้เมื่อเขาถูกโจรกรรม เป็นหมื่นเป็นแสน ก็ไม่ทุกข์ร้อนไปด้วย ถ้าเป็นผู้มีเมตตาก็เพียงเห็นใจผู้ต้องสูญเสียเท่านั้น ไม่ถึงกับเป็นทุกข์เป็นร้อนไปด้วย แม้เห็นความทุกข์ที่เกิดจากความรักเช่นนี้แล้ว ก็เตรียมใจเตรียมสติ อย่าปล่อยใจให้ไปรักชอบผู้ใด สิ่งใด จนเกินไป เพราะจะเป็นเหตุให้เป็นทุกข์ หากยังหลีกไม่พ้นความรักหรือความทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ก็พยายามให้น้อยที่สุด และให้ค่อยๆน้อยลงทุกๆที จึงจะเป็นการฉลาด ใช้ปัญญาได้ถูกต้อง ใช้ปัญญาเพื่อหลีกให้พ้นความทุกข์จากความรักก็คือ ใช้ปัญญาเตือนใจตนเองไว้เสมอว่า ทุกสิ่งเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ อนัตตา ไม่ใช่ตัวตน คือไม่เป็นไปตามอำนาจความปรารถนาต้องการ ใช้ปัญญาเตือนตนเองไว้ให้เสมอ ทุกลมหายใจเข้าออก ได้จะยิ่งดี พบอะไรเห็นอะไร ก็ให้มีสติ ระลึกรู้ในทันทีว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ ไม่เป็นไปตามความปรารถนาต้องการของผู้ใด สติเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้พ้นความทุกข์จากความรักเท่านั้น แต่จะช่วยให้พ้นจากความยึดมั่น ถือมั่น อันเป็นความทุกข์อย่างยิ่งด้วยครับ